ผู้ที่ได้รับรางวัลการแข่งขันทักษะฝีมือช่างระดับภูมิภาคมีใครบ้าง และมาจากที่ไหนบ้าง
รางวัลสำหรับยอดฝีมือช่างเทคนิคของเราค่ะ ที่เราจะมอบกันระดับภูมิภาค
อ๋อ
เราจะมามอบระดับภูมิภาคก่อนนะคะ ซึ่งระดับภูมิภาคค่ะทุกท่านค่ะเราจะมีรางวัลรองชนะเลิศระดับภูมิภาคนะคะ
ครับ
และรางวัลชนะเลิศค่ะสำหรับภูมิภาคนั่นเองนะคะและพี่พร้อมจะเป็นตัวแทนนะคะ ในการมอบเขต BLK 1 ภาคเหนือนั่นเองค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่รางวัลรองชนะเลิศนะคะเงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาทโล่รางวัลพร้อมเหรียญรางวัลนั่นเองค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศระดับภาคเหนือได้แก่ ยินดีกับ
คุณธีรพงศ์สุดป๊อกบริษัทวิงจำกัด
ต้องบอกว่าพี่ธีรพงศ์นะคะเป็นสุดยอดนะคะช่างของเราระดับภูมิภาคค่ะยินดีด้วยโอ้โห
นี่ โอ้ยมี
เป็นไงล่ะเหรียญรางวัลเหรียญเกียรติยศ
โอ้โห นี่นะฮะ
พร้อมกับโล่รางวัลค่ะ เป็นแบบโล่ประกาศเกียรติคุณนะคะอันนี้ไปตั้งที่ร้านเลยนะคะ
นี่นะครับเงินรางวัล
พร้อมกับ 5,000 บาท
มูลค่า 5,000 บาทครับ นี่นะฮะ
ยินดีด้วยค่ะ และต่อไปค่ะจะเป็นรางวัลนะคะ ชนะเลิศระดับภาคเหนือนะคะ ซึ่งจะได้รับโล่รางวัลพร้อมกับเหรียญรางวัลค่ะเราไปถึงเงินรางวัลมูลค่าถึง
10,000 บาท
และ รางวัลชนะเลิศค่ะ ระดับภาคเหนือนะคะจากเขต BRK 1ยินดีกับคุณ
แสดงความยินดีกับคุณประเสริฐเทียนบุตรครับจากบริษัทจำกัดห้างนำไทยมอเตอร์แอนด์ออดิโอ
เย้ รับไปเลย10,000 บาทค่ะยินดีด้วยนะคะ
โอ้นี่ฮะมาแล้วครับมาแล้วนี่
โอ้เป็นแบบหนุ่มหล่อ
พกเพื่อนให้ถ่ายรูปให้ด้วย
ว้าวพกเพื่อนมาด้วยเหรอ
พกเพื่อนมาด้วยเหรอเนี่ย
แต่จะบอกว่าเงินรางวัล10,000 บาท
ครับ
นะพี่ประเสริฐบอกว่าเดี๋ยวเลี้ยงทั้งโต๊ะเลย
เฮ้ยโอ้โหน่าจะใช่น่าจะใช่เพื่อนต้องมาถ่ายรูปให้เลยนะ นี
ยินดีด้วยนะคะและนี่คือรางวัลชนะเลิศค่ะ
่
ระดับภาคเหนือเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งรางวัลต่อไปค่ะ เราจะเข้าสู่ภาคต่อไปแล้วกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือในภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอเสียงหน่อยแล้ว รางวัลแรกนะคะ BLK 2นะคะ รางวัลรองชนะเลิศค่ะจะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทโล่รางวัลพร้อมกับเหรียญรางวัลนะคะ และรางวัลรองชนะเลิศระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือแสดงความยินดีกับคุณ
แสดงความยินดีกับคุณวิทยาธุริวงศ์ครับจากบริษัทเกียรติสุรนนท์ยโสธรจำกัด
ยินดีกับคุณวิทยาหรือว่าพี่วิทยานะคะ บอกเฮียได้เลยค่ะว่า เรามีรางวัลมาแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
โอ้
สำหรับ พี่วิทยาค่ะ
เอาละครับและอีกหนึ่งรางวัลนะครับก็จะเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับซึ่งก็จะเป็นเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาทพร้อมกับโล่รางวัลแล้วก็เหรียญเหมือนเดิมฮะ
ถูกต้องค่ะทุกท่านคะ เรามาดูกันนะคะว่า รางวัลยอดฝีมือช่างเทคนิคของเราค่ะระดับภูมิภาคนะคะกับรางวัลชนะเลิศระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นใครนะคะและรางวัลชนะเลิศค่ะระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือยินดีกับคุณ
ครับ แสดงความยินดีกับคุณชาตรีพิลาทองครับจากบริษัทเกียรติสุรนนท์ยโสธรจำกัด
ว้าว
โอ้โหนี่อยู่บริษัทเดียวกันเลย
ถูกต้องคว้าทั้งรางวัลรองชนะเลิศและรางวัลชนะเลิศนะคะซึ่งรางวัลชนะเลิศค่ะ
โล่รางวัลแล้วก็เหรียญด้วยนะครับ
มีรับเหรียญแล้วทุกคน
พร้อมเหรียญนะ
คือเก่งมีทักษะหล่อดูดีอยู่แล้วพอใส่เหรียญเข้าไปโอ้โห smart
โอ้โห
ดูดีมากกว่าเดิมอีกและรับไปเลยรางวัลชนะเลิศเงินมูลค่านะคะถึง 10,000 บาทเสียงปรบมือได้อีกหนึ่งครั้งค่ะ ภาคต่อไปค่ะเรามากันที่ภาคใต้กันบ้างนะคะภาคใต้ค่ะเราจะเริ่มจากรองชนะเลิศเหมือนเดิมนะคะรางวัลรองชนะเลิศระดับภาคใต้ยินดีกับคุณ
แสดงความยินดีกับคุณสุพัฒน์เวกเรืองจากบริษัทวิธานพาณิชย์จำกัดจังหวัดสตู
เย้
ล โอ้โหโบ
ในภูมิภาคนี้ภาคใต้นี้นี่เลย
ก็คือเป็นสองคนที่เป็นตัวท็อปอ่ะ
พี่สุพัฒน์ ถูกต้องค่ะรับเหรียญรางวัลก่อนค่ะโอ้โห นี่คือเหรียญเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจนะเพราะว่าเราคัดมา
นี่ครับ ครับผม
ตั้งแต่ 2,200 คนอ่ะแล้วได้รางวัลระดับภูมิภาคนะคะ แล้วก็มี
นี่นะครับ
โล่รางวัลพร้อมกับเงินรางวัลมูลค่า 5,000 บาทค่ะ
ครับผมเอาละครับแล้วก็สำหรับรางวัลต่อไปครับก็จะเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับสำหรับภาคใต้นะฮะเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาทพร้อมโล่รางวัลครับ
รางวัลชนะเลิศระดับภาคใต้ยินดีกับคุณ
แสดงความยินดีครับกับคุณทวีปุณรัตน์ครับจากบริษัทวิธานพาณิชย์จำกัดจังหวัดสตูลอีกแล้ว
โอ้ การฝ่าฟันการพัฒนาทักษะในแต่ละวันนั้นเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นจนคว้ารางวัลนะคะ ระดับภูมิภาคไปค่ะรับเหรียญรางวัลค่ะโล่เกียรติยศและเงินรางวัลนะคะระดับภาคมูลค่าถึง
10,000 บา
เสียงปรบมือหนึ่งครั้งนะคะสำหรับรางวัลชนะเลิศระดับภาคใต้ค่ะ
ท นี่ครับขอเสียงปรบมือให้กับบริษัทวิธานพาณิชย์จำกัดจังหวัดสตูลด้วยนะฮะ
และรางวัลแรกนะคะสำหรับภาคตะวันตกค่ะเรามาเริ่มกันที่รางวัลรองชนะเลิศสำหรับภาคตะวันตกใครจะคว้ารางวัลไปยินดีกับคุณ
แสดงความยินดีกับคุณสุริยาสุขแพทย์ครับจากบริษัทโลเพงหงเซลแอนด์เซอร์วิสจำกัดจังหวัดสุพรรณบุรี
เย้ สุ ระดับภาคตะวันตกไปค่ะได้เป็นเหรียญนะคะรางวัลค่ะโล่เกียรติยศรวมไปถึงเงินรางวัลมูลค่าถึง 5,000 บาทค่ะ
ครับผมอีกหนึ่งรางวัลจากภาคตะวันตกนะฮะก็จะเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับระดับภาคตะวันตกนะ
ค่ะและอีกหนึ่งรางวัลนะคะกับรางวัลชนะเลิศระดับภาคตะวันตกค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณปราณิพัฒน์แผนสมบูรณ์ครับจากบริษัทโลเฮงหมงเซลแอนด์เซอร์วิสจำกัดจังหวัดสุพรรณบุรีอีกแล้ว
โอ้โห รับนะคะเหรียญรางวัลโล่เกียรติยศรวมไปถึงเงินรางวัล 10,000 บาทนั่นเองคุณ
นี่นะฮะเท่ากับว่าเป็นไงภูมิใจไหมเท่ากับว่า3ภาคเนี่ยตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้แล้วก็ตะวันตกเนี่ย2คนที่ได้รับรางวัลนะครับทั้งชนะเลิศและก็รองชนะเลิศเนี่ยมาจากบริษัทเดียวกันหมดเลยนะฮะ
ความยิ้มภูมิใจ ต้องเหมือนติวกันมาจับมือกันมาเลยรางวัลรองชนะเลิศระดับภาคตะวันออกยินดีกับคุณ
แสดงความยินดีกับคุณกันธนงแต้ตันครับจากบริษัทอาคมเจริญยนต์จำกัดยังขอเสียงปรบมือดังๆมาแล้วเห็นไหม
เย้ นึกว่าเป็นแบบว่าบอยแบนด์ เป็นบอยแบนด์แบบนายช่างของเรานะคะยอดฝีมือระดับภูมิภาคนั่นเองค่ะ แต่ยังไม่หมดนะคะสำหรับภาคตะวันออกค่ะเรามาลุ้นกันว่า ใครจะคว้ารางวัลชนะเลิศกันไปนะคะและ รางวัลชนะเลิศระดับภาคตะวันออกยินดีกับคุณ
ขอแสดงความยินดีครับกับคุณวันเฉลิมสูงเนินครับบริษัทฮอนด้าประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้ว2554จำกั
เย้
ด
ภูมิภาคตะวันออกเป็นของพี่เฉลิม สุดยอดน่ารักมาก โล่เกียรติยศนะคะและ เงินรางวัลมูลค่าถึง 10,000 บาทและนี่ก็คือโฉมหน้าของ ผู้ชนะค่ะระดับภาคตะวันออกเรามาดูที่รางวัลแรกกันก่อนดีกว่าค่ะกับรางวัลรองชนะเลิศระดับภาคนะคะกรุงเทพและปริมณฑลจะเป็นของใครยินดีกับคุณ
ครับ แสดงความยินดีกับคุณกรวิทย์เมาวาดครับโอจากบริษัทยศเจริญฮอนด้ากิ่งแก้วจำกั
ว้า
ด
วพี่กรวิทย์นะคะ
นี่นะครับจากบริษัทยศเจริญฮอนด้ากิ่งแก้วจำกัดอยู่ใกล้ๆอ๋อแถวนี้ศรีนครินทร์นะ
ถูกต้องค่ะ เรายังเหลือนะคะระดับภาคค่ะอีกหนึ่งรางวัลนะคะกับรางวัลชนะเลิศ
หนึ่งรางวัลครับ ครับ
ระดับภาคของกรุงเทพและปริมณฑลค่ะจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทยินดีกับคุณ
ขอแสดงความยินดีกับคุณธนาคารสุดภักดีบริษัทมอเตอร์เวิร์คจำกัด
ว้าวดูวิดีโอเปิดตัวเดี๋ยวให้เลย
อ๋อ
ไม่ต้องโยงเดี๋ยวเราเปย์ เพราะว่าวันนี้พี่ธนาคารนะคะเป็นผู้ชนะเลิศนะคะระดับภูมิภาคนะกรุงเทพและปริมณฑลค่ะเป็นของพี่ธนาคารนะคะกับรางวัลชนะเลิศระดับภาคกรุงเทพและปริมณฑลเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะยินดีด้วย
ครับ
ช่างไทยคนไหนจะสามารถคว้าตั๋วไปแข่งในระดับเอเชียและโอเชียเนียได้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ